เศรษฐกิจพอเพียง เศรษฐกิจพอเพียง เป็นกรอบแนวคิดซึ่งมุ่งให้ทุกคนสามารถพึ่งพาตัวเองได้ รวมถึงการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจนเกิดความยั่งยืน คำว่าพอเพียง คือการดำเนินชีวิตแบบทางสายกลาง โดยตั้งอยู่บนหลักสำคัญสามประการคือ ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และการมีภูมิคุ้มกันที่ดี ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทางสายกลาง พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ความรู้ รอบรู้ รอบคอบ ระมัดระวัง คุณธรรม ซื่อสัตย์ สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา แบ่งปัน ความพอประมาณ คือการดำรงชีวิตให้เหมาะสม ซึ่งเราควรจะมีความพอประมาณทั้งการหารายได้และพอประมาณในการใช้จ่าย ความมีเหตุผล ไม่ว่าจะเป็นการทำธุรกิจหรือการดำรงชีวิตประจำวัน เราจำเป็นต้องมีการตัดสินใจตลอดเวลา ซึ่งการตัดสินใจที่ดีควรตั้งอยู่บนการไตร่ตรองถึงเหตุ การมีภูมิคุ้มกันที่ดี คือการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับความเปลี่ยนแปลง ในโลกที่ไม่มีอะไรแน่นอน ทั้งสภาพลมฟ้าอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยต่อการทำเกษตร การเปลี่ยนแปลงในบริษัทคู่ค้า การเลิกจ้างพนักงานในบริษัทใหญ่ หรือแม้แต่ความไม่แน่นอนของสถานการณ์ทั้งในและต่างประเทศที่มีผลต่อการลงทุน เกษตรทฤษฎีใหม่คือ ระบบเกษตรที่มีการกิจกรรมการผลิตหลายชนิด โดยการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสี่ส่วน คือ หนึ่ง ขุดสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ปลูกผลไม้ ไม้ยืนต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ สร้างสิ่งปลูกสร้าง เช่น ที่อยู่อาศัย โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ สร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ตามความเหมาะสมของสภาพพื้นที่ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่ หนึ่ง ขุดสระกักเก็บน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ให้ขุดสระกักเก็บน้ำ เพื่อให้มีน้ำใช้สม่ำเสมอตลอดปี โดยเก็บน้ำฝนในฤดูฝนและใช้เสริม การปลูกพืชในฤดูแล้ง สอง ปลูกข้าว สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกข้าวในฤดูฝนเพื่อใช้เป็นอาหารประจำวันสำหรับครัวเรือนให้เพียงพอตลอดปี โดยไม่ต้องซื้อในราคาแพง เป็นการลดค่าใช้จ่ายและสามารถพึ่งตนเองได้ สาม ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชไร่ พืชผัก พืชสมุนไพร อย่างผสมผสานกัน และหลากหลายในพื้นที่เดียวกัน เพื่อใช้เป็นอาหารประจำวัน หากเหลือจากการบริโภคก็นำไปขายได้ สี่ สร้างสิ่งปลูกสร้าง เช่น ที่อยู่อาศัย โรงเรือนเลี้ยงสัตว์ ชาง สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เป็นที่อยู่อาศัย เลี้ยงสัตว์ ถนนหนทาง คันเดิน โรงเรือน และสิ่งก่อสร้างอื่นๆ รวมทั้งคอกเลี้ยงสัตว์ เรือนเพาะชำ ชางเก็บผลผลิตการเกษตร